นิกกี้ข้าวหมู
นิกกี้ 9 นิ้วหรือ9 วิวะเนี่ย เดี๋ยวชื่อบอกเสียดายของเลย น้องขาขอจานเปล่า อ๋อขอบคุณมากครับ
แป๊บนึงบางนิดบางหน่อยก็ได้เนาะ
เร็วเร็ว
ไม่ เอาไว้นู่นเลย วางนู่นเลยก็ได้พี่
มันได้ปะ ถ่ายไหมเนี่ย
อยู่กับนิกกี้10 นาทีเริ่มขึ้นแล้ว30 วิ
ก็
คนยังไม่รู้ว่าวันนี้มาทำอะไรที่ไหนอะไรยังไง
วันนี้ มาเที่ยวนี่เดี๋ยวก็มีของเปล่า
เนอะ
เอาบอสกับ NPJ มาหน่อย
มาสิ
วันนี้มาเที่ยว
มาเที่ยวแต่ก็พกของตลอดนี่
พกมาเพราะว่า
BE21
บอกตรงนะว่า
บอสอ่ะดีเจ
ไม่ได้จัด กับเมียนานแล้วบอกว่าตั้งแต่มีลูกยังไม่มีเวลา นี่
ในรอบกี่ปีน่ะ
โอ้โหเป็นหลายเดือนแล้ว ก็
เอาหลายเดือน
หลายเดือนแล้วนี่เอาเรื่องส่วนตัวมาพูดเลยเอาเรื่องจริงมาพูดเลยนะ อ่ะขอเติมน้ำหน่อยเพราะว่ากล่าวว่าทริปนี้ก็เลยพาเพื่อนสนิท พี่เดน่ามาด้วยให้เขามาช่วยดูลูกเพราะว่า กะว่าจะสร้างสึนามิอีกสักลูกหนึ่ง เพราะว่ารู้สึกว่า อุทกภัยที่อุทกภัยไม่เกิดเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะ
เพราะพี่ไม่ได้มาทะเลใช่ไหม
พี่เพราะพี่ไม่ได้ซอย พี่ไม่ได้ซอยมานานแล้วอุทกภัยไม่เกิดไง เดี๋ยวถ้ามันมีสึนามิไม่ต้องตกใจนะชาวกรุงเทพ ก็แต่ว่า <laughs> กลัว บางทีเราก็กลัวเขาเรียกว่าอะไรนะ กลัวไม่แข็งใช่ไหมกลัวไม่อึดแต่เราไม่กลัวเพราะเราพกบอสมา
มาพักผ่อนก็ต้องพกบอสเรื่อง
พกบอสนี่เห็นป่ะให้เห็นเลยว่าตัวเจ้าของแบรนด์เองก็กินเองนะพกบอสมาแล้วก็หลังจากที่เรากินข้าวเนี่ยมื้อใหญ่ๆอย่างนี้นะ พี่นิกกี้จัด B21 ถ้าใครดูนะว่าตั้งแต่เห็นป่ะตั้งแต่ที่พี่ผอมลงเห็นป่ะผอมลงเร็วป่ะเห็นป่ะดู
เร็วเร็วเร็ว
ก็เนี่ยพี่กิน B21 แล้วพี่ก็กินอาหารปกติอย่างเงี้ยแดกหมูหันนี่กินแต่มันนะ
อืม
ส่วนอันนี้พี่ก็เช้าเย็นอยู่แล้ว
เดี๋ยว
NPGL นะส่วนโปรโมชั่นไปดูกันเองที่พกมาตลอดเพราะว่าชีวิตประจำวันใช้จริงๆนะ
อืม
เดี๋ยวเรากินกัน มาแล้วนี่ปลา
อืม
ดิวถ่ายปลาหน่อยถ่ายปลา โดน
อืม
ได้วางเลย สำหรับปูโดนนะ
จบค่ะ
ไม่น่าจะได้ไม่น่ารอด
วางเลยเนี่ย เพราะเราแยกราดอยู่แล้วไง อันนี้ไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียวอย่างฟู
พูดเหมือนอะไรคะ
ฟูเหมือนกล้ามเลย ช่วงนี้ ลูกมาด้วย ถ้าลูกไม่มา ลูกสาวมาด้วย ที่พี่นิกกี้สำรวมขึ้นไม่ใช่นะเพราะมีลูกเผื่อใครยังไม่รู้มีลูกสาวนี่นั่งอยู่เนี่ย
มีคนบอกอยากเห็นน้องลูซี่เดี๋ยวจะให้ดู
อาโจ
อ่ะ
ผมโจ
ไม่ต้องเห็นแม่นะ
ลูกสาว ลูกสาว
กินข้าวกันไป
ลูซี่เลิฟ พี่นิกกี้อ่ะชื่อจริงชื่อลูซิเฟอร์ ชื่อลายชื่อกลางชื่อนิลาย แล้วก็พิมพ์ก็คือนามสกุลนิกกี้พิมพ์อยู่แล้วที่รู้จักกันพี่จะเล่าให้ฟังว่า ความหมายของชื่อพี่คืออะไรและทำไมถึงตั้งชื่อลูกว่าลูซี่เลิฟ ลูซิเฟอร์เราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมก็คือเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆแล้วไม่ใช่ปีศาจนะคนไม่เข้าใจ ลูซิเฟอร์เนี่ยคือลูกของพระเจ้านะและเป็นผู้ชายที่หล่อมากนะ ลูซิเฟอร์เนี่ยคำว่าลูซิเฟอร์เนี่ยลูซี่แปลว่าแสงสว่างนึกออกป่ะ รู้ไหมแสงสว่างแสงสว่างจากพระอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าลูซิเฟอร์นึกออกป่ะ
ดูตั้งดูตั้ง อืม
ถ้าสมมุติว่าชื่อเขาเนี่ยแปลเป็นทางการก็คือ อรุณตอนเช้า เวลาพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าตอนเช้าๆเนี่ยเขาเรียกว่า ลูซิเฟอร์นึกออกไหมก็คือเป็นแสงอรุณตอนเช้า แล้วทีนี้เนี่ย
รวมเลย
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อน
เนี่ยผม
เอาอันนั้นขึ้นเลย
อันนี้อ่ะ รวมแล้ว
แล้วก็ ส่วนนิลายเนี่ย นิลายนารายนารายนิรายนิรายแปลว่า พระหัตถ์ของพระเจ้า มือของพระเจ้า และพิมพ์ก็นิกกี้พิมพ์ใช่ไหม ส่วนลูกสาวเนี่ยชื่อลูซี่เลิฟติดกันลูซี่ก็คือแสงสว่างเลิฟก็คือความรัก
อืม
เข้าใจปะ
อือฮึ
get ยัง
เสร็จละ
ลูซี่เลิฟพิมพ์นั่นคือที่มา เดี๋ยวบอกกูจะแดกกันแล้วอร่อยใช่ไหม
เราต้องเล่าดิเพราะเราต้องอยู่10 นาทีวันนี้มีแผนไปไหนบ้างพี่
วันนี้มีแผนจะไปไหนน้องครับที่ว่าเราจะไปกัน ฟาร์มอะไรนะ
เมื่อกี้โทร
สวิตชิป
ที่เราผ่านเมื่อกี้
เดี๋ยวเราไปที่พักก่อนเดี๋ยวไปดูบ้านนิดนึงว่าบ้านเขา จัดให้เราเขาเป็นแม่บ้านให้เราคนหนึ่ง
ขายบ้านก่อนก่อนบ้านจะพัง
โอ้ใช่ค่ะ
ใช่จ่ายบ้านเสร็จแล้วเราไปเที่ยวที่
ดูบ้านก่อนฮะสวิตชิตฟาร์ม
สวิตชิตฟาร์ม
โทรถามแล้วว่ายังเปิดอยู่ไหม
เปิดถึงกี่โมง
ใช่ยังมีแก่อยู่หรือเปล่า
เปิดถึงกี่โมง
5 โมงเย็น
เปิด5 โมงเย็น เดี๋ยวพาน้องไปดูแกะ
มีแก่กับม้าม้าแก่
จะมีภาคสองต่อที่นั่นแน่นอน
ใช่
แล้วเดี๋ยวมีถ่าย MV ด้วยเรา
ได้ถ่าย MV ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวบอกช่องทางให้ร้านเขาเข้าไปดูเรานะ
หมูเขาโอเคนะ
ก็โอเคหมูหันร้อนๆอ่ะเดี๋ยวไป
ได้เลย ครับ
จัดตัวนี่ไม่
วางเลยพี่วางเลย
กูเอาครึ่งหนึ่ง <laughs> ใช่ฉันจะกินชิ้นนี้ ชอบไหมหมูหัน
ปกติไม่ค่อยกิน
มันหากินยากไงแถวบ้านอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็ได้ครับว่า ในกรุงเทพเดี๋ยวนี้เมื่อก่อน มันจะมีร้านกินที่พระราม3เป็นอยู่ข้างทางหมูมันเป็นหมูหันนี่แหละตัวแบบ
หมูสามชั้นเหรอ
สมัยก่อนสมัยที่10 กว่าปีที่แล้วนะตัวละ650 บาท
อ่ะหนูกินเองปะ
สมัยก่อนตัวแบบเล็กๆกันนะตัวอย่างเงี้ยแล้วก็หันอยู่ตรงไอ้พระราม3ร้านดัง เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามันมีเปล่า
ตักกินเองปะ
สมัยแบบ เกือบ20 ปีที่แล้ว
แก้มแดงอะ อ่ะ ไป ถือ
เมียหันปลาเลย
นี่ไง นี่ฝั่งนี้
ชอบให้เมียทำให้เรื่องโรคจิต แต่การที่รัก
อ่อนอ่อนมีเหรอ
ไม่ <laughs> ชอบใช้เมีย
นี่ไง
เมียไม่ว่าง
ถ้าเรามาตรงนี้ก็น่าจะเสร็จรู้ซะอีก
หั่น หั่น
หมูปลาก้าง
เอาเมียสำรองมาก่อนแล้วกันเมียดิวนะ
อืม
พี่ชอบกินมือนะ
เอาที่ถนัดอะพี่ไม่เป็นไรมากันเอง
สังเกตเลย
มากันเองเราไม่ได้มาคนอื่น
ผู้ชายหรือผู้หญิงที่ชอบใช้มือเนี่ย เซ็กซี่ทุกเบอร์ เอาจริงถ้ากินมือนี่ไม่ต้องห่วงเลยเรื่อง featuring นี่ number one ขนาดดูดปลาเนี่ยยัง ลง TikTok เลยดูดปลาแล้ว
สักพักใน TikTok ใช้มือกินข้าว
TikTok ก็จะทักมามีปัญหาอะไรจะ
หวานนะปลาหวานนะ
ใช่ ทริปนี้3 วันนี้ขออ้วนหน่อยนะ
ไม่รอพี่เขาเลย
จัดเต็มเลย
ฮะ
ไม่รอพี่เขาเลยอ่ะ
ขออ้วน กลับไปแค่ฟิตเนส
ไม่ต้องรอ
ซอสมะเขือไหม
อะ
แตงกวาลูกชอบกินแตงกวา
เออ
หิวเบอร์ไหนเนี่ยเรา
หืม
หิวเบอร์ไหน
ก็
กลางๆ
กลาง
กลางๆเพราะเมื่อ
ประมาณ7 ใช่
เช้าหิวมาก
ๆเจ็ด
7 ประมาณ
เออแต่เมื่อเช้าหิวจริง
เมื่อกี้พี่ก็ประมาณ7เมื่อเช้าไม่หิวพี่ไม่ค่อยกินข้าวเช้าแล้วอย่างเงี้ย
เมื่อเช้าหิวมากเลย โทรศัพท์พี่
หิวตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ
ใครวะ call center เหี้ยบอกแค่ call center นะ ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ คุณธีรวัฒน์นะคะ
ใครนะฮะ
ค่ะจากธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ประชาสัมพันธ์สินเชื่อให้ท่านเจ้าของกิจการนะคะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับผมครับ
ค่ะขอบพระ
<laughs>
มาเครดิตเหรอ
ไม่จะให้สินเชื่อแล้วไม่รู้ call center หรือเปล่าหรือของจริงแต่ก็ไม่สนใจอ่ะ
คอมเมนต์เขาบอกว่าเขาชอบพี่นะเวลาเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบอกให้พี่ลงเยอะๆลงบ่อยๆชอบฟังพี่เล่าเรื่องอะไรเงี้ย
เหรอ อ๋อ
มี FC บอกว่าเป็น FC ของเหมือนติ่งเกาหลีอ่ะ
อืม
ปกติไม่ดูใครนะคนไทยอ่ะ
เหรอ
ดูแต่ Nicky Pimpz ถ้าไม่เกาหลีก็มี Nicky Pimpz คนเดียวที่ยอมดูเพราะว่าฟังแล้วสนุกฟังแล้วเพลิน
อืม thank you thank you รักเลย
อืม
อย่างนี้เดี๋ยวถ้าน้องผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
อย่างนี้น้องจัดสินค้าของบริษัทพี่ไปนะ คนนี้เลยนะโดยเฉพาะทักมาที่ LINE แอปเดี๋ยวให้ discount พิเศษ ไม่รู้เป็น discount ไงแต่เดี๋ยวให้แจ้งทีมถ้าคนนี้ทักมานี่ให้พิเศษเลยนะ อาจจะให้แบบว่า
จัดไป
ซื้อสินค้า อะไรก็ได้3ชิ้นแถมถุง
ถุงอะไร
ใส่ของอะ โอเคป่ะโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อสินค้า3ชิ้นแถมถุงแล้วก็
โห เยอะไปเป้า
ให้ลายเซ็นด้วย
โหโคตรเยอะเลย
แต่ลายเซ็นอาจจะเป็นแบบว่าให้น้องฝากเซ็นให้ก่อนนะเพราะช่วงนี้ <laughs> โอ้ยเหี้ยกูเลิกดูเลยสัตว์ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นทักมานะ ถ้าน้อง ไม่อยากใช้ผลิตภัณฑ์พี่ พี่ก็จะมีของพิเศษให้น้อง เป็น เส้นหมอยพี่ เอาไปเลย2เส้นสำหรับติ่งเกาหลี สามารถเอาไปแปะตรงนี้ได้นะให้เป็นเหมือนหนวดแมงสาบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ให้หมอยแล้วกันล้อเล่นหมอยพี่ก็ไม่มีหรอกพี่โกนไปหมดแล้ว พี่ให้ ขนตูด พี่ยังพอมีเหลืออยู่ เพราะว่าอันนี้คลาสสิกมากเพราะขนตูดพี่เนี่ยพี่จะใช้ conditioner นวดตลอด นะอันเนี้ย เดี๋ยวขอ คือ
อ๋อที่มันนั้นหงุดหงิดหาไม่ได้หมดเร็ว
ที่หมดเร็ว
ใช่เพราะว่าเวลาพี่เอามือลูดเนี่ยเอาลูดเอามาดมไงดังนั้นเนี่ยเส้นมันจะ
ใช่ไหม
swollen มาก swollen เลย
มี volume มี volume
<laughs> มี volume เพราะว่าเอามาลูดดมประจำเนี่ย ซึ่งก็เหลือไม่เยอะแล้วเหมือนกันนะตัวนี้
เดี๋ยวเราไป insert ในห้องน้ำให้ดูหน่อยนะ
ใช่ได้แต่ว่าห้องน้ำอาจจะพังนะเพราะว่าด้วยความที่พี่ใหญ่มาก คนนะ คนที่เป็นแบบว่าพวกคนญี่ปุ่นน่ะคนจีนน่ะเห็นป่ะชอบกินหัวปลา
เพราะ
ชอบกินตาปลาเพราะมันอร่อยพี่นิกกี้กินปลา
มีด้วยเหรอพี่
พี่ไปดูปลาพี่เล็งแต่อย่างเดียวเลย กับปลาเนี่ยพี่ชอบมาก มันต้องมีวิชาการในการหานะ
สัตว์เอ้ยปิวยัง
<laughs>
กูสาปั้นมา ตาย ปิวยัง ปิวยัง
อยู่ข้างหน้า
รำมาแล้วปิ้ว ทำงานกันนี้พี่ต้องเหนื่อยทำใจนิดนึงนะ
ปั้นมาเป็นกี่เดือนไม่รู้
สมมุติว่าคนอื่นใช่ป่ะ คนอื่นใช่ป่ะที่แบบว่าเวลาเขาทำคอนเทนต์ใช่ป่ะ
อืม
พอเวลาใครพูดแบบหยาบๆใช่ป่ะมันก็จะปิ๊บปิ๊บปิ๊บใช่ป่ะซึ่งก็อาจจะปิ๊บไม่กี่ทีใช่ป่ะของนิกกี้ถ้าไหนพูดครับให้กดปิ๊บ
ปิ๊บ พูดยาว
ไอ้สัตว์มีถ้าพูดครับกับผมเนี่ยให้มีปิ๊บ
ถ้ามึงกูไม่ไป
ที่เหลือแม่งรู้ไอ้สัตว์สลับกัน โอเคฮาอย่างนี้เหนื่อยๆก็ไม่ต้องอะไรนะออกกำลังกายเนี่ยกิน B21 เนี่ย กินแล้วเฟี้ยวเลยติงเกาหลีจัดไปตัวนี้นี่นะ
ดียังไงพี่บอกหน่อยดียังไงคนไม่รู้เลย
โอเคเอาแบบไม่ฮาเลยนะตอนนี้ยอดขายมันดีนะกำปั้นก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วยนะ
คนก็เพิ่งดูครั้งแรกอืม อืม
ตัว B21 เนี่ย BE21 B แปลว่า B ก็คือเป็นอยากจะกลับมาอายุ21 21เนี่ยมันคืออายุ21คือถ้ากินตัวนี้ไป metabolism หรือว่าการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนย้อนกลับมาเหมือนสมัยวัยรุ่นนะเราก็เลยบอกว่าช่วงที่อายุ21เนี่ยมันเป็นช่วงที่เผาผลาญดีที่สุด metabolism หรือการเผาผลาญเนี่ยมันเผาผลาญได้ดีตัวนี้เนี่ย นอกจากมันจะไปเสริมเขาเรียกว่าทำให้ผอมลงเร็วเขาเรียกว่าระบบ burn เผาผลาญเนี่ยโดยที่ใช้ L-carnitine เพิ่มเข้าไปเนี่ย มันก็ไปเพิ่มคำว่าบล็อกด้วยตัวนี้ที่คุณหมอเขาคิดมาเนี่ยก็คือ block and burn block คือบล็อกไม่ให้อาหารเข้าไปหมายความว่าพอเวลากินตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมของถั่วขาวหรือว่า white bean พอเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปฟูทำให้เราไม่หิวมันจะไปกดอันนี้เขาเรียกว่าตัว บล็อกส่วนตัว burn ก็แน่นอน L-carnitine และที่สำคัญตัวนี้นะมีสูตรพิเศษ เป็นสูตรที่ทำให้ผิวดีเหมือนเวลากินเข้าไปเนี่ย คนบางคนที่ผอมลงเร็วๆใช่ไหมน้องมันก็จะผิวแห้งผิวดำคล้ำแต่ตัวนี้มันจะไปเพิ่มเขาเรียกว่า ส่วนผสมที่ทำให้ผิวเนี่ยมันขาวสะอาดดังนั้นเนี่ยผู้ชายผู้หญิงกินตัวนี้แล้วดีพวกนักกล้ามเนี่ยก็จะกินของต่างประเทศใช่ไหมพวกนั้นอ่ะส่วนผสมไม่ต่างกันเลยแต่มันเป็น burn อย่างเดียวแต่ของเราเนี่ยด้วยความที่เรามีโรงงานเป็นของตัวเองแล้วเรามีหมอเป็นหุ้นส่วนเป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยเราก็เลยสามารถทำทุกอย่างในกระบวนการเดียวแล้วอยู่ในกล่องเดียวนะในราคาที่มัน เหมือนต่างประเทศเผลอๆถูกกว่าอีกถูกกว่าหลัก10 บาทอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นตัวนี้นะ B21 เป็นนวัตกรรมที่มาแรงมากนะฮะแล้วก็บอกได้เลยว่าเราไม่ได้ OEM ทุกอย่างที่ผลิตในนามเราเนี่ยอย.ยังเป็นชื่อ B21 เลยนะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากนะครับรีบเลยนะตอนนี้มีโปรโมชั่นแล้วทักมาที่ Line @นิกกี้9นะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผมเนี่ยนะเป็นคนที่ ไม่เหมือนเขาเรียกว่าศิลปินดาราทั่วไปผมเป็นคนไม่ติดฮาพี่ติดฮาพี่จะไม่ค่อยชอบพูดเรื่องของแบบซีเรียสแต่ถ้าให้พูดซีเรียสจะบอกได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยดีทุกตัวแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยทางบริษัทที่เกาหลีเองเกาหลีนี่คือเจ้านวัตกรรมนะน้องของเอเชียเลยนะติดต่อให้บริษัทเราเนี่ยเตรียมทำตลาดและจัดจำหน่ายสินค้าหลายๆตัวแล้วเพราะว่าเขาบอกได้เลยว่าเอ้ยบริษัทหรือโรงงานของคุณนิกกี้เนี่ยน่าเชื่อถือแล้วก็ทำเป็นจริงเป็นจังรูปแบบทุกอย่างดีมากดังนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าขนาดเกาหลีประเทศแม่เลยนะที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยไว้ใจแล้วเดี๋ยวจะเห็นโปรเจกต์นี้เร็วๆนี้เรากำลังเซ็นสัญญาทั้งหมดอยู่ดังนั้นบอกได้เลยนะครับว่าของเราดีจริงนะฮะแล้วเราจะมีผลิตภัณฑ์เยอะที่เราทำร่วมกับประเทศเกาหลีแล้วประเทศเกาหลีนี่นะไม่ใช่บริษัทกุ๊กไก่อาตาเล่นะเป็นบริษัทระดับใหญ่เพราะว่าบริษัทเนี้ยก็เป็นคนนำเข้าพวกคอนเสิร์ตแบมแบมพูดเลยที่จัดล่าสุดที่ไบเทคหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกวงเกาหลีเนี่ยทางเนี้ยจัด
อืม
วันก่อนก็มีอะไรนะดิงคังฮุก คังควยฮิกหรือฮิหิงคง <laughs> ประมาณนั้นแหละพี่ไม่ให้ติ่งเกาหลีแต่รู้แค่ว่าพี่ทำงานกับทางเกาหลีเยอะนะฮะประมาณนี้
พี่พูดแค่นี้ไม่ได้เดี๋ยวสองอันนี้เขาจะน้อยใจ
อ้าวโหถ้าน้อยใจก็อย่าเลยอย่าลืมนะทำอะไรก็ได้เรื่องอะไรไม่รู้แต่เรื่องกระปูพี่เทพอย่างที่บอกว่าตัวนี้นะบอสผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขายโคตรดีตอนนี้เนี่ยนะในอาเซียนเนี่ยขายหลายประเทศแล้วนะฮะมีเขาเรียกว่าหิ้วไปขายสั่งไปขายบ้างกำลังจะเข้ามาเจรจาคุยกับเราเป็นตัวทาง
พี่พูดไม่หมด
distributor รายใหญ่แต่เรายังไม่ตอบตกลงเพราะว่าในการที่จะเป็น distributor รายใหญ่ของประเทศเขาเนี่ยเขาต้องมีจำนวน volume ที่เยอะซึ่งหลายๆคนตอนนี้เขาเพิ่ง kick off เพราะว่าโควิดมันเพิ่งเปิดไงไอเขาเรียกว่าไอด่านมันก็เพิ่งเปิดแต่ก็มีพวกอินฟลูเอนเซอร์พวกอะไรที่เขาดังๆเขาเห็นสินค้าในเราดีแล้วเขาก็เอาไปขาย ก็เยอะละอย่างเมื่อก่อนที่จะมาถึงกินข้าวเมื่อกี้เพิ่งมีสั่ง NP Gel ไป50 กล่อง50 กล่องเขาก็ไปเปิดตลาดขายอะไรอย่างเงี้ยใน Lazada ใน Shopee ที่เห็นนี่ทางบริษัทไม่ได้ขายเองนะแต่จะเป็นราคา pricing เดียวกันเพราะว่าสินค้าเราทุกตัวต้องเป็นราคาเดียวกันนะครับเราจะไม่มี price war ดังนั้นเนี่ยที่เริ่มเอาไปขายเห็นกันละเขาซื้อจากบริษัทไปขายดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าสินค้าเราทุกตัวนะ เราไม่ได้เปิดรับตัวแทนนะแต่ส่วนใหญ่ตัวแทนเนี่ยที่สนใจเห็นของเราดีเขาก็ซื้อแล้วไปทำกำไรเขาเองนะใครสนใจก็หลังไมค์เข้ามานะที่ LINE @นิกกี้9นะครับ ดังนั้นก็เร็วๆนี้ข่าวดีด้วยสินค้าเราทั้ง3ตัวเนี่ยจะขึ้นช่องแล้วนะจะขึ้นช่องทีวีแล้วนะขอไม่พูดชื่อช่องเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันสรุปแล้วเสร็จซึ่งเดี๋ยวพอเดือนหน้าขึ้นช่องเสร็จปุ๊บเราก็จะมีภาพเอามาลงในโซเชียลมีเดียให้เห็นนะเราก็จะขึ้นช่องใหญ่นะช่องระดับดิจิตอลเรายังไม่พูดชื่อเอาเป็นว่าช่องชั้นนำไม่มีไม่กี่ช่องหรอกนะเรามีคอ คอนี่ก็คือโฆษณาอาหารสามารถลงในออนไลน์แล้วก็ในทีวีได้ ถ้าได้คอมานี่ถือว่ามาตรฐานมาก แล้วเราก็มีคองอด้วยไม่รู้ว่าพูดผิดหรือเปล่าสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช้กินเนี่ยเป็นของใช้ภายนอกเราก็มีคองอด้วย
อืม
สินค้าเรามีทุกตัวนะไม่ใช่แค่อย.อย่างเดียว ดังนั้นไม่ได้อาเล่กุ๊กไก่กุ๊ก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 นะเราเป็นโคตรของดีโอเค
อืม
นี่จะมาแดกนะเนี่ยไปไปมาแม่งกลายเป็นว่าโปรโมทสินค้ากันเลยทีเดียว
อ่ะระวังมาก